ใครที่อยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย สามารถแอด QR code มาทางนี้ได้เลยนะคะ ตาม QR อันนี้ได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 กันยายน 2564 นะคะ วันนี้ก็เมื่อเช้าตื่นมาไปใส่บาตรทำบุญเรียบร้อย แล้วก็ปล่อยปลา แล้วก็เพิ่งสวดมนต์เสร็จก็มาอัดคลิปต่อเนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวก็จะมีไปเคลียร์งาน แล้วก็จะแวะไปทำบุญลงศพ เดี๋ยวจะเอาเลขใบเสร็จลงศพมาให้ทุกคนในกลุ่ม แล้วก็ใครที่ติดตามหมอแก้วนะคะ ผ่านทางช่องทาง YouTube กับ Facebook คลิปเนี่ยจะลงทุกวัน แต่ถ้า IG บางทีก็มันอัพโหลดไม่ผ่านอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง ยังไงก็มาติดตามกันได้ที่ทาง Facebook หรือ YouTube นะคะ Facebook ก็หมอแก้วแม่นชัวร์เป็นแฟนเพจได้เลย แล้วก็ทาง YouTube ก็อย่าลืมถ้าสงสารแก้วก็กด Subscribe กดติดตามให้แก้วนิดนึง คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และบางทีมันก็จะมีคลิปหรือแนวทางการเสี่ยงโชคเด่นๆมาให้คุณนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ดาวพฤหัสจะยกหรือจะย้ายเนี่ย ก็ถ้าเป็นแก้วแก้วจะแนะนำถ้าจำไม่ผิดจะย้ายช่วงเช้าประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยแหละประมาณนี้ก่อน6โมงเช้า ถ้าเป็นไปได้พรุ่งนี้ก็ทำบุญกันแต่แก้วไม่สะดวกพรุ่งนี้แก้วก็เลยจะทำวันนี้ เพราะปกติก็จะแนะนำว่าถ้าดาวพฤหัสย้ายก็สวดมนต์อยู่ที่บ้าน หรือก็อยากจะทำบุญก็ทำบุญลงศพทำบุญ โรงพยาบาลเกี่ยวกับคนอาพาธคนเจ็บคนพระอาพาธหรือคนเจ็บคนป่วยก็ได้ แต่วันนี้แก้วมีเวลาแวบพอดีไปทำธุระแถวนู้นก็เลยกะว่าจะทำบุญลงศพเดี๋ยวจะเอาเลขมาฝากทำวันนี้ล่วงหน้าเลยอ่ะมาดูกันว่าวันนี้ทั้ง7วันควรซื้อเลขอะไร วันอาทิตย์กับวันศุกร์2วันนี้ให้ซื้อเลขการเดินทางหรือเลขยานพาหนะนะคะ ย้ำวันอาทิตย์และวันศุกร์2วันนี้ในวันนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคให้ซื้อเลขยานพาหนะ คุณจะได้โชคได้ลาภจากยานพาหนะค่ะ วันอาทิตย์กับวันศุกร์นะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนจะ2ตัวท้าย3ตัวท้ายหรือจะเอาผลรวมทั้ง13หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้นะคะ ย้ำคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขบัตรประชาชนเพราะคุณจะได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆจากบัตรประชาชนของคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวัน อังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้สิ่งดีๆกับคนที่เกิดวันอังคาร ให้ซื้อเลขที่ตั้งออฟฟิศก็ได้ หรือรหัสพนักงานก็ได้ หรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้ แต่อันนี้คือยกตัวอย่างนะ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาคุณจดทะเบียนการค้าเมื่อไหร่ซื้ออันนั้น แต่บางครั้งบางคนขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อ เลขบัญชีเงินฝากที่เวลาลูกค้าชำระเงินมาให้เราก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง มีแฟนซื้อเลขแฟนมีกิ๊กซื้อเลขกิ๊กเอาคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดในเวลานี้ขณะนี้ซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือโทรคนนั้นนะคะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขครูบาอาจารย์หรือญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด ย้ำวันพฤหัสให้ซื้อเลขครูบาอาจารย์หรือญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดเขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ วันเสาร์นะคะ ได้ไพ่ใบนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากหรือรหัส ATM วันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากหรือรหัส ATM เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณไม่มีบัตร ATM คุณใช้รหัสเข้าแอปพลิเคชันในการเบิกถอนเงินก็ได้นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้แก้วขออวยพรพวกคุณโชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ แล้วใครที่อยากได้แนวทางการเสี่ยงโชคที่เป็นคลิปนะคะ แก้วลงไปตั้งแต่วันที่ 25 แล้วของหวยรัฐบาลเนาะแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลคุณไปดูได้เลย ถ้าอยู่ใน YouTube ประมาณวันที่ 25 แก้วลงคลิปไว้ละ แล้วก็ของ Facebook แก้วปักหมุดเอาไว้แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปดูกันได้เลย แล้วใครที่อยู่นอกกลุ่มหมอแก้ว อยากได้ ตารางแนวเลขตัวเลขว่าอะไรยังไงอะ่ะ ก็แอดเข้ามาในกลุ่มได้ตรง QR ตอนต้นคลิปอะค่ะที่แก้วลงเอาไว้ แล้วก็ส่วนค่าใครอยากจะได้เลขว่าเลขอะไรอยู่ตรงหลักอะไรอย่างเงี้ย รอวันหวยออกนะคะ จะบอกเฉพาะในกลุ่มค่ะ บ๊ายบายค่ะ